โครงการสร้างฝายหลวงเฉลิมพระเกียรติ5ทันวามหาราชณนะบ้านแม่กะสีหมู่ที่9ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรสวรค์หมู่บ้านแผ่นดินรรมแผ่นดินทองทกองทัพภาคที่3 ความเป็นมาของโครงการตามที่กองทัพภาคที่สได้จัดทำโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกสาธารณะของคนในสังคมโดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการบรวรบ้านวัดโรงเรียนแนวทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ9ข้อและ ค่านิยมหลัก12ประการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติชุดปฏิบัติการมวลชนอำเภอแม่เปิลได้เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่โดยร้อยโทรสุดทาตะกะูลพันธสัสดสีอำเภอแม่เปิลเป็นหัวหน้าชุดได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่าต้องการสร้างฝายจึงรายงานผู้บังคับบัญชา และเรียนเชิญอาจารย์เพทายปทุมทองมาเป็นผู้อํานวยการก่อสร้างเมื่อทุกภาคส่วนมีความพร้อมจึงได้เริ่มดําเนินการก่อสร้างต้องช่วงวันนี้มีมัจฉาสึกเท่าใตองช่ววันนี้จิตใไรที่ วัตถุประสงค์ของโครงการ1เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว2เพื่อชะลอน้ำกักเก็บรักษาน้ำไว้ใช้ในการเกษตรและประโยชน์อื่นๆตามปัชญาเศรษฐกิจพอเพียง3 เพื่อเสริมสร้างการทำคุณความดีรู้รักสามัคคีในชุมชน 4. เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเเเียงงงง้้าาาธธออออพพรมมมทุก่คว และเวลาดำเนินโครงการไต,ตรมาสที่1ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนทันวาคม2557เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่างเพียงเพื่อเธอล่อยความฝันตรงนั้นมากมายสักเท่าไรโอ้โอ,โอโก็พร้อมที่ที่ thank มันคงจะดูเหมนคลาใครสิ่งที่เธอฟันมันคงจะดูงบประมาณ 1. จากการสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. บุรณาการจากงบประมาณของทางราชการจากกระทรวงทบวงกมต่างๆคิดดูว่าให้หัวใจไปท ให้ได้รู้กับสิ่งที่ทุกวันเธอคลยคิดอยู่ว่าคงทําไม่ได้ให้ทุกรังมดีดาลใจจากความฝันนำภาพไปสู่ความจริงสรุปผลการดําเนินงาน 1. นึข้ารัชการทุกภาคส่วนนักเรียนและประชาชนชาวมเผอแม่เปินมีความจงรักพักดี เพทูนสถาบันพร้อมใจกันทำคุณความดีเพื่อสังคมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. ได้ร่วมมือกันสร้างความเข้มแข็งในชุมชนจึงทำให้การสร้างฝายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง 3. ฝายหลวงชะลอน้ำและกักเก็บรักษาน้ำ วันรุตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกนาทีของเธอจะมีเราแต่ว่ไปเพนาะเจ้าวันนี้ไม่ว่าจะนานสุทเท่าไรเพรจ้าวันนี้จะจบอะไรที่ทธาทายพกต้องหัวใจของเธงข้างในจะมีเราเรื่อไป ยาเพียงเพื่อเธอตอนมีความฝันตรงนั้นมากมายสักเท่าไรก็พร้มที่จะอยู่ฝ่ายศรัทธาของ,ของประชาชนฝ่ายต้นแบบและฝ่ายแห่งแรกในภาคเหนือตอนล่างขอขอบคุณทุกนาทีของ ก็เพราะฉันจริงอยู่เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่างเพียงเพื่อเธอปล่อยความฝันตรงนั้นมากมายสักเท่าไหรก็พร้อมที่จะ ใจจะเอาทุกทีมื่นนั้นคงเป็นไป,ไ,ปไม่ได้ปล่อยให้หัวใจไป <S 2> <S 2> ทลาย